สำบายดีพี่น้อง หลังจากที่ รีวิวเพื่อนให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะกา สิมา เลาะถ่ายบรรยากาศ
สวัสดีป้าลูก
มาเบิ่งสาวจ่อยหาบน้ำ
จะมาทุกน้ำ
ก็บ่มาเบิ่งซื่อๆดอกก็สิมาซอยนางแล้วเห็นนางตักก็เลยสิมาซอย
ถ้าห้ามนี่ก็เต็มเลยนะ
เต็มแล้ว
แต่ว่านักศึกษาหากระสาบทางนอกเนี่ย
อืมมื้อนี้จะสิสาบทางนอก
มื่อ
มื้อนี้เพื่อนเองก็สิสาบทางนอกคือกัน
มื่อวันศิลป์บ่นี่
หืม
เพราะนั้น
มันกินไม่ใช่บ้าน
วันศิลป์นะ
มื้อนี้แล้ววันศิล
มือหาคำสามือนะมือมันสิได้มันสิบอกคำภาษามือ
อืม น้องดาวหาบไหมลูก
เออหาได้บ่
ได้
ฮะ
ได้บ่
เดี๋ยว
จะอย่าพากับขู่ตีลังกาไหน
ว่าชาจอยล้างแก่คุณดาวสวยแล้ว
<laughs>
อะไรนะ
ปลาได้ดิลูก
เออฮะ
มันหนักไปบ่
พยักซอยไปนั่นนั่นดาวพยักซอย
อืม
เออ
อยากซอยแต่สุดบ่ากว่าแห้งของนาง สุดบ่าเรือแห้ง
หากภาษีอันนั้นใกล้อยู่ดิ
จิตักบ่เออหิวไปลูกหิวไปซอยเอ้อจอย
นะ เอากับสิตาหาข้าวสาบนะไว้มื่น
อืม
นั่นก็จากแรกคือกัน ชาแรกนั่นสิคืนมัน ดึงพายพายยังพันได้ กะของนั่งกับมันคุดได้ยังพันได้ ประตูยังพันได้จ้ะ แต่ว่า ทำแล้วคืน เราคือนั่นนะ ปลาตีนมันบ่ไหว มันสุดเนี่ย ฮะ ไปหา ไปใส่หาว่าหากระสาบเพื่อนเด้ตัวทุนน้ำบ่ทันแล้วเด้
อืม
เออ
ผู้โชคร้ายของวันนี้ว่าซั่นขี่รถมาบี้แตกว่าซั่น
บ่อยากสิว่า
<laughs>
บ่อยากสิว่ามันเป็นมือยังวะ
ก็เลยมายืนรอรถ ยืนรอรถพ่อใหญ่พาม
บ่อยากพากับไปแบบบ่ได้ฮู้ว่าสิมา
<laughs> ยืนถารถนำพ่อใหญ่พามเจ้าแล้วก็ออกมาเลยเอ้ย บ่เฮิงดอกตะเก่านะซ้ำนี้เราเริ่มสิออกมาแล้ว <coughs>
ไปกูได้ไปใกล้ได้ไปบ้านเราประคากูได้เด้อ
ฮะ
ไปบ้านเราประคากูเลยนะ
ปาเถอะ
จังว่าเฝ้านะ
แม่นั่นแหละมันก็พาวอยู่หั่นแหละใครมาแนวนะ อย่างว่าน้ำล้างซอจ่อยพี่น้อง อ้าว ประกันหายไปเสียแล้ว เฮ้ย โอ้ย
ขึ้นมาได้ ขึ้นมาถึงเปิดเขาเลยไปก่อน
อืมเทพื้นแล้วนะหมอดีใจนำเลย
มันแหกไปแล้วนะ
ทำไมเจอมันเป็นสีขาว
อืม จะให้ประตูคันไดตัวน่ะ
คุณ ปีนขึ้นเลย ขึ้นนี่
พึ่งวิ่งพึ่งวิ่งยังนั่งอันนี้ เอ้าอีเหน่ามึงแต่งเรามาพี่ตัวละสอดพูดอีกเลย
มือขึ้นนะ
อืมอันนี้ห้องนอนตัวนะเฮ้ย
นี่
มีแต่สีขาวๆแบบนี้
โอ้ยมันประทันแล้วลูกมันก็เป็นอย่างสั้นละ
บอกแล้วถ้าปั่นแล้ว ว่าถ้าปั่นแล้วหลังนี่ทางเจ๊ไม่อยู่แล้ว ขึ้นมาแล้วไหม
ขึ้นบ่ได้
เกิดมาได้
โอ้ไปเหยียบอยู่นานเว้ย
เหยียบนิ่งค่ะเนี่ยแล้วก็ความเลย
ว่าห้องเอ็กห้องโต๊ะโต๊ะพับไปกว่ากัน
โอ้ยก็ห้องโตแหละห้องเตงแห่งเตกแหละคันแม่นบ่ขันไปอีกเครื่องห้องแห้งกะน้อย
นะ
แห้งกันเจ้าจีย่างบ่ได้ก็ล้มแต่คนนอนนี่แหละมันห้องจ้อ
จัดจะห้อง
ห้องเองน่ะสามห้องเฮือนเองน่ะมันน่ะสามห้องน้อยน้อยๆหนึ่งมันซ้ำ
รวมเบิดนั่น
ใช้ซ้ำเขตโตมานี่หนึ่งมันบ่ซ้ำห้องของโตซ้ำ
ห้องเอ้ยจอยไง
รวมเบิดเท่าไรคุณรวมเบิดนะ
เงินนะหรือหยัง
บ่เฮือน ชาวเฮือน
เสาเฮือนสิบสองต้นอีพอละเฮ็ด
น่า เอาก็ชอบคือกันนั่นแหละสิบสอง
ห้องโตก็สิบสองห้องห้องโตก็สิบสองเสาใหญ่เสายาวห้องเองมันผัดเตี้ย
เอสก็ผมจะหกต้น
ห้องให้หน้า
ห้องเองน่ะมันผัดเตี้ยห้องเองน่ะ
จะหกต้น อืม
ทั้งเตี้ยทั้งจอม มันก็น้อยก็เฮือนโตหลายเท่าแล้วมันซ้ำสองห้องเฮือนโตหนึ่ง
อันนี้คือ
เอออันนี้นางเสียเทือนครัวเบ้ย พอดีเลยเฮ็ดเทือนครัว อืมนางตักมาใส่อู้ใส่แองเรียน <coughs> ตักมาไว้ให้เขาสาบนางวะ
อันนี้เป็นอะไร
ดูครับ เมื่อสิสามแล้ว
มาตักน้ำกินแล้ว น่าจะ
สิบนั่นสิบแพง นี่ก็มือขามือคือกูนะ
อืม
นั่นสิบ
เองก็เด็กเขาเจ้ากำลังสิเริ่มมาเฮ็ด
แล้วเจ้าเทมือมือแล้วเนาะ
โอ้มันก็ยังลายมืออยู่เฮ้ย
มื้อนี้เขาบ่ได้เฮ็ดอ่ะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด
แสบัง
เขาเจ้าเฮ็ดคือกันเขาเจ้าสิมาแต่สาบมื้อนี้นะ
จะมาปวดฮะ ฮะ
เพราะว่าเขาเจ้าสิสาบมื้อนี้นะ
อ่ะหลดปอดมันปอดเบอร์
บ่ ป่อนบัดก็มือป่อนพู้นแล้วเฮ้ยสิไปป่อนหยังมื้อนี้
ปาดมือนี่เฮ้ย
หึ
มือนี่
ป่อนอยู่ไส
มื้ออื่นมื้อนี้วันที่สิบเก้า มื้ออื่นวันที่เช้า
พายยัง
เขาป้อนวันที่เช้า
ปะ ปะยังเบิ่งปะเบิ่งเฮืองปะ
เพิ่นแต่งนะ
อืม
ไป อ้าว
ไม่ได้แต่แหละ
สิพาลบไปชมบรรยากาศอยู่เฮือนอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าสาวจอยนั่งอยากเบิ่งเฮือน
อื้อสร้างก็มา
พากันพากันเปลี่ยนกันเบิ่งเฮือนกันไปกันมา
เขาว่าเพิ่นจะจ่อยฮะน่าจะเฮ็ดแหละ
เป็นคำว่าตีมันกะมันคือสามกันกับชาวกันเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นทางกันค่ะคือบ่เห็นมีคนอยู่เลย
เอาไปอยู่เอาแม่สุดท้าย
หางเบิดล่ะ
เอาแม่สุดท้ายมันออกไปเลย
หางเบิดล่ะไผสิอยากทีนี้
ปลาตัวไม่ได้ปลา
น่ะ
ปลา
มุงมุกมุงมุกเอ้ยจอยให้หน่อยง่ายใหญ่
มักโมงบ่
ม่วง
มัว
ไม่อยากกว่า
ก็ยังบ่ได้จะโตมา
เขานี่
มานั่งบาดนี้มานั่งให้กำลังใจผู้โหลดบีแตก
มานั่งเป็นหมู่
ทานทายืมรถพญาพามไปต่อพญาพามเมื่อจำหันกับน้องอียังไม่ได้ออกมา
โคตรสายอะพะแนงก็โอ้
อืม
ย
โอ้ยอย่าเฮ็ดมาชั้นสูงเอ้ย
มาจาก
<laughs> เออมาชั้นต่ำเอ้ย
อ่าครับสวัสดี
เปิด
โอ้มาแล้วมาแล้วผู้โชคดี ผู้โชคดีมาแล้ว
แต่แต่ผู้ซื้อ
<laughs>
น้องอันนี้รถดีเตะอีกเอา
อ้าวอย่าให้ล่างเลยที่ลูก
ก็สิบ่ไปส่วนนั้นแหละ
จอดเถอะแม่
เด็กกัน อะไร
ก็ดีแล้วผู้ถาเจ้านะ
อะไรจ้าแล้ว
รถพี่แตกบ่มีรถไป
ผู้ถามายืมรถน้ำเจ้านี่แล้ว
เดี๋ยวไปใช้แล้วว่ามัน ไว้เออ
ไปไหน
ไปกระถาง รวม
ไปร่วมยางเอารถ
เออแล้ว <laughs> ร้านร้านเพิ่น
เอ๊ะใช่
<laughs>
ไปลืมเลย
ไปเรียบร้อยว่าสัน
ไปกันเด้อได้แล้วบ๊ายบาย
เออไปดี
เนี่ยอะไรเนี่ย
ร้าน ร้านสาวเพิ่นพี่น้องลูกลูกอ้ายพ่อใหญ่พาม
เฮิ่นเฮิ่นเฮิ่นเนี่ย
ลูกลูกอ้ายเจ้าได้พ่อยเนาะ
อืม
ลูกพ่อใหญ่ซนเพิ่นเสียแล้วอ้ายพ่อใหญ่พามร้านสาวเพิ่นคิงๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ร้านสาวคิงๆเพิ่นนี่แหละ
ร้านเช้านะ
ร้านลูก ลูก <laughs> ลูกอ้ายพ่อใหญ่พามหักอะหักพ่อเพิ่นน่ะเสียแล้ว พ่อเอื้อยอันนี้นะ หักออกไปเอาในหน้าแล้วนี่แล้วพ่อเอ้ยมาแล้วออกไปเอาหลดนะแล้วไปป้าไว้ในหน้าน่ะ ออกไปเอาในหน้าแล้วเพราะว่าเราไปป้าไว้อยู่หน้าหันหลดนะ
มีดาวดิ
ไปส่งทิปข่าวให้เอ้ยแอม
เรือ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 ไปโรงเรียน
ยัง
ชื่อเด็กไทย
โดย แพงมันกินนะลูก
ทำก็เอาเอามาพี่
อืมที่เห็นหน้าบ้านนี่หมอ
ก็คุ้งหัวเลยนะ
บ่แล้ว <laughs> เต็งสิก่อขึ้นไปยังอีจ้อย
นะ ไม่
อีนาวอันนี้
ก็ก็คุ้งหัว
บ่เอ็งสิเห็นหน้าบ้านไว้นั่งเย็นว่าให้โตมานั่งเล่น
นั่นนี่ก็ฉีกเทคือเทล
อ้าวเนาะเต็งสิคนดินเราไปคนดินอยู่หวยเข้ามาเด้ แล้วก็สิเทพื้น
อืม สาบสิสาบไปเลย เออเออเออกว่า
อืม
เขาทำทีเลย
ฮะ
ฟ้าป่าจะคืนมันก็หินหูเหรอ
เบาใจเฮ้ย ความดีใจของเธอ เทศเบิดขึ้นก็ได้ ถ้าเธอบ่อยากนอน
ฟ้านั่นคือเขาทำงานเลย
เออแต่น่ะจะได้ก็ออกมาเพิ่มอีกได้สั้นนะบ่ได้ห้องใหญ่จำนะสั้นเพราะว่าห้องมันแคบ
ตัวหนึ่งมาเหลือมาหนึ่งเลย
ว่า แต่กาซาวแล้ว
นี่น่ากลัว นี่
ไปมันขึ้นไป
มีป้อนเขียวทุกแก้ปั่นบ่ลายไว้ใจ
เออ
มีปลาเกียบสุก
ฮะ ปั่นบ่ลาย
มาตีเลยเออตีนะ
อืม
ตีเฮ้ยได้สิ่งนี้เขาจับกับ
โอ้ยก็แม่นแหละเฮ้ย
นี่ก็
ดีใจนำเฮ้ยตัวใดสำนี้
นี่เด้ วะตอนนี้เห็นคนขั้ววะ
เออจะคือบ่ได้ดอกโมเอ้ยเต็งก็
หมดเรื่องเลยเนี่ย
มิด เอียงเฮ้ย
ยุง
อืม
อืม
นางมาเลาะเบิ่งเฮือน
ยุ่งไม่ปูนี่นะ
อืม
มาเฮ้ยกราบลาพี่ลาน้องให้เองแน่
ลาไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะช่องยายเงิงพี่น้องบ๊ายบาย
อืมเอ้ย
มาหน้าขังเนาะ ก็จะเอาเพลงเรียนดนตรีอ่ะ
เออแต่เห็นเฮือนอันนั้นอยู่
ฮะ
เฮือนเจอยู่
ใช่ยัง
เจเจอำมาลานะ
ไงล่ะ
แล้วแล้วเราก็ตีบ่
เป็นพยาน
เออห้องเรางามๆเราตีเพดานสุดเลยนะ
ต่อ อืม อืม
แต่เห็นเราทาสีมื้อน่ะโอ้เฮือนเจสิแล้วแล้ว
ว่า ค่าเสียค่าเสียก่อนเอง
ว่าเออแล้ว
ว่า อืม
เราแล้วก็ดีใจนำเราเฮ้ย
อันนั้นครับอันนี้ใจเยอะ
ไปเลยพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ด